สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่สิริวุฒิฟาร์มพี่น้องบ้านโจดบวงตำบลโจดบวงอำเภอศรีราชจังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง นะครับผม นี่คือวันเวลาว่างของเพื่อนพี่น้อง กับลูกสาวเพิ่น หายเป็นกับลูกสาวเพิ่นสวัสดีครับสวัสดียังอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว้าวว้าวบุญแม่บุญแม่สวัสดีนะเนี่ย
เดี๋ยวก็อยากจะเข้า
ยังไงไปเลย
เข้า
อ่าครับผมนี่คือวันเวลาว่างของเพิ่นครับวันเสาร์อาทิตย์เด้อครับพี่น้อง
ผมมีเวลาว่างดอก
เพิ่นใส่เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เสาร์อาทิตย์เนาะครับหัดลูก นะครับผมให้มีวิชาชีพติดต่อเนาะพี่น้อง ผมเลยผมจะพาพี่น้องนะครับมาเมืองนี่ครับพี่น้อง ไก่เหลือง
ไก่เหลืองดงยอครับ
ไก่เหลืองดงยอพี่น้องเพิ่นว่า
เป็นไก่ของสกลนครเนี่ย
ไก่สกลนครพี่น้องนี่
ไก่ของกรมวิชาการเกษตรเขาพัฒนาสายพันธุ์มา
ไก่ของไก่ของยังไง
ของกรมวิชาการเกษตรครับ
ไก่ของวิชา ของการเกษตรบ่
ครับ
นะครับผมอ่ะว่ามึง
เขาพัฒนาสายพันธุ์มาผสมระหว่างไก่ ไก่โรดไอแลนด์แดง
ครับ
ผสมไก่ตำฮวงมันก็เลยมาเป็นไก่เหลืองดงยอ
อืมครับ อ๋อ
ผมชอบที่สีมันสวยครับบางคนคิดว่าเป็นไก่ไข่บ่แม่นนะครับ
ครับ
สังเกตดีๆสีมันคนละอย่างกับไก่ไข่เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้จะออกเหลือง
อืมครับ ดอกเหลืองวะติ
สีลักษณะเหลืองเลยครับไก่นี่
อ๋อมัน เป็นไก่ประเภทไหนครับนี่
เป็นไก่เป็นไก่กึ่งไข่กึ่งเนื้อครับกึ่งไข่กึ่งเนื้อ
ไก่ ไก่กึ่งไข่กึ่งเนื้อ
ครับปีนึงปีหนึ่งก็ออกไข่หลายประมาณสองร้อยกว่าฟองต่อปี
อืมครับผมกินเนื้อก็ได้เนื้อก็แซ่บบ่
คือเลี้ยงได้แมนครับเลี้ยงไก่แต่อันนี้สิมีเอกลักษณ์เฉพาะคือรสชาติของเนื้อจะจะแซ่บกว่าไก่ชนิดอื่น
อืม
เขาพัฒนาสายพันธุ์มาเพื่อเป็นไก่ย่างโดยเฉพาะขันย่างนี่สุดยอดเลยครับเนื้อจะออกมันแล้วก็มีน้ำมัน
ไก่ย่างขายตลาดเฮานี่บ่ไก่ย่างที่เขาไปกินลาบไปกินก้อยเขาไปหันไปนี่เขาเห็นไก่ย่างนี่บ่ไอ้
แมนครับไก่ย่างขายตลาดเฮา แมนครับ ไก่นี่ผมยอมรับว่าเนื้อแซ่บอีหลีผมผมเคยกินครับมื้อนั้นมื้อนั้นเออ
อ๋อ อ๋อเพิ่นทดลองแล้วครับเพิ่นทดลองแล้ว
ทดลองแล้วครับทดลองแล้ว
รับประกัน
ครับรับประกันว่าแซ่บอีหลีแซ่บกว่าไก่บ้านครับ
อืม แต่ว่าไก่บ้าน
รสชาติดีกว่าไก่บ้านออกมันเลย
อืมครับผม
เหมาะเป็นไก่ต้มต้มแกงได้หมดครับต้มแกงแต่ว่าที่เหมาะสุดคือไก่ย่าง
อ๋อครับ เหมาะที่สุดคือไก่ย่าง
เออเขาพัฒนาสายพันธุ์มาเพื่อเป็นไก่ย่าง
ครับ
ไก่ของสกลนคร
อืมครับ คืออยู่เนาะ
สสวยครับคันเลี้ยงหลายๆนี่สีมันจะสวยสีมันจะออกเหลืองครับ
สวยมึงพี่น้อง อันนี้อันนี้ก็แม่นบ่ครับนี่
แม่นครับแม่น
อืมแต่ตัวนี้เจ็ดสีเข้ม
<coughs> ตัวนี้จะออกคล้ายๆสีเอ่อคล้ายๆไก่ไข่นะ
สีเข้มนะ อ่าครับผม
แต่พวกนี้จะออกเหลืองๆยังบ่โตเต็มที่นะครับนี่ประมาณ สามสี่เดือนครับ
แม่นครับ มันก็นี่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 จักมือจักวันเหรอครับนี่
ประมาณสี่ถึงห้าเดือนครับสี่ถึงห้าเดือน
สี่ถึงห้าเดือนนะครับพี่น้อง
ไก่พวกนี้มันจะ มันจะไข่ไวกว่าไก่พื้นเมืองทั่วไป
ครับ
ไก่พื้นเมืองทั่วไปสิไข่ประมาณเจ็ด เจ็ดแปดเดือนขึ้นไปแต่พวกนี้หกเดือนห้าหกเดือนก็ไข่แล้ว
อืมครับ
ถ้ามันกินเต็มที่นะครับห้าเดือนก็เริ่มไข่แล้ว
อืมห้าเดือนก็เริ่มไข่แล้ว
ครับ อันนี้ผมเลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติมันก็เลยอาจจะโตช้านะ
แม่นครับผม
ถ้าเลี้ยงปล่อยธรรมถ้าเลี้ยงแบบโอ้ยในฟาร์มครับถ้าเลี้ยงฟาร์มแบบขุนอาหารถึง
แบบขุน แบบขุนคือเขาให้หัวอาหารให้หยังดีๆเนี่ยก็ไง
ครับห้าเดือนก็เริ่มไข่แล้ว
อืมครับผม
ไข่ไว้พวกนี้เพราะว่าเขาพัฒนาสายพันธุ์มาแล้ว
อืมครับ
สวยครับสวยสีสวย
ถ้าเกิดใครสนใจเนาะ
เออสีสวยเป็นเอกลักษณ์แถวบ้านเฮาบ่มีดอกครับ
อยากรู้อยากเห็น มาเท่ากับบ่มีเลย
บ้านเฮาบ่มีดอก
แปลกๆนี่ต้องมาที่สิริวุฒิฟาร์มครับผมของทั่วประเทศ
ครับ สัตว์แปลกๆตรงนั้นนี่ครับ
สัตว์ปีกทั่วประเทศ มีให้พี่น้องเมือง บ่ซื้อบ่ว่า มาเรียนน้ำเพิ่นก็ได้ แม่นบ่อ้าย
ครับครับยินดีต้อนรับครับ
มาเรียนน้ำเพิ่นก็ได้
มาขอคำแนะนำอิหยังได้ครับเออการเลี้ยงการทำวัคซีนการรักษาโรค
เออขอคำแนะนำว่าเลี้ยงจังใดจังใด อืม
ได้หมด
ครับผมการให้วัคซีนการหยังให้หยัง
บ่หวงครับบ่หวง ยินดีต้อนรับเลย
แม่นครับพี่น้อง
บ่บ่คิดว่าต้องมาซื้ออย่างเดียวบ่มาซื้อเขามาเมืองได้
อืมแวะมาเรียนก็ได้
ครับ
เพิ่นบ่หวงนะครับเพิ่นบ่ห้าม
เขามาถามเขามาเขามาสอบถามได้
สามารถเข้าเมืองได้เนาะ อืมครับผม
<coughs> ยินเอ่อยินดีเลยครับ
ไผอยากได้อยากแบ่งอยากหยังไปเมืองก็
ครับ
มีปัญหาหยังก็โทรโทรสอบถามเพิ่นได้เนาะ
อันนี้ส่งทั่วประเทศนะครับ ขายออนไลน์ส่งทั่วประเทศ
อืม เข้าไปเมืองเข้าไปเมืองหน้าเฟซได้ปะ
นราธิวาสสงขลาปัตตานี ได้ได้ครับ
หน้าเฟซหน้าเฟซยังไง
ซื้อวิรวุฒิครับวิรวุฒิรัตนมินหน้าเพจ
วีรวุฒิรัตนมิน
ครับ ครับ
หน้าเฟซบุ๊กนะครับเด้อ
หน้าเฟซบุ๊ก
เออถ้าเกิดเป็นแซดไปก็รับเพิ่นเป็นหมู่เนี่ยล่ะ
วิรวุฒิรัตนมินนะ อันนี้ก็เตรียมส่งห่านไปน้ำยืนครับ
เอาก็ อ๋อนี่ครับพี่น้อง
น้ำคุณน้ำคุณอุบล
อุบลอำเภอน้ำยืนนะครับ
ครับ
พี่น้อง
น้ำคุณอำเภอน้ำคุณอุบล
อุบลนี่ครับ เป็นห้านยังครับนี่
ที่กันสลักอันนี้ห่านจีนครับ
ห้านจีนนะครับ เด้อไปเมืองถ้าเกิดว่าย่านเพิ่น
ผู้สองเมียสอง
ย่านเพิ่นบ่ส่งอีหลีหรือว่าจังไดก็เข้าไป
ครับผู้สองเมียสองส่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่ต้องกลัว
เขาไปซอง เขาไปซองก็ได้เขาไปซองเมืองก่อนเขาไป
ครับคัน คันมีปัญหาพร้อมเข้ม
ครับผมเขาไปซองเมืองก่อน
เออ
เขาไปจอบเมืองก่อนเนาะ
คันมีคันมีการตายหรือเป็นหยังระหว่างทางนี่เขาเข้มให้เลยครับ
อืมครับ
บ่ต้องห่วง
เขาไปจอบไปซองเมืองก่อนว่า ไอ้บ่ ว่าส่งจริงส่งอีหลีบ่
ครับ ส่งจริง
หรือว่าเช็คเครดิตได้กับกลุ่มต่างๆ ที่เป็นกลุ่มที่เพิ่นเลี้ยงสัตว์ปีกที่เพิ่นไอ้นี่ สามารถเช็คเครดิตได้ว่าเพิ่นส่งแท้ได้บ่
ครับสามารถเช็คเครดิตได้ ไอ้แคปหน้าเฟซแล้วก็ไปโพสต์ครับ
แคปหน้าจอแล้วก็เช็คเครดิตเลยเนาะ
ครับโพสต์เช็คเครดิตได้เลย
โอเค ครับผมเอาขอเบอร์โทรหน่อย
ยินดีศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดศูนย์หนึ่ง
แปดศูนย์หนึ่ง
เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์
อีกเบอร์กับศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
หกหนึ่งศูนย์
หกหนึ่งศูนย์
หนึ่งแปดหกแปดครับ
ศูนย์แปดหกแปด
หนึ่งแปด
ไก่
ไก่เหลืองดงยอ
ไก่เหลืองดงยอนะครับสิริวุฒิฟาร์มโอเคครับไอ้ขอบคุณครับสวัสดีครับไอ้
ครับ สีรุ่นฟาร์ม ครับสวัสดีครับ